หมอมีภารกิจควบคุมช้างตกมัน บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่ายค่ะ เพราะต้องยิงยาซึมมากกว่าสองเข็ม และต้องพาช้างขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้าน ทั้งที่ยังอยู่ในอาการซึมค่ะ หมอออกเดินทางไปยังจังหวัดสตูล ใช้เวลาเดินทางประมาณ หก ชั่วโมงจากภูเก็ตค่ะ สาเหตุที่ต้องเข้าควบคุมช้างในครั้งนี้ เพราะว่าช้างอยู่ในอาการตกมัน และเจ้าของเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าควบคุมช้างได้ บวกกับพื้นที่ที่ช้างอยู่ตอนนี้ มีน้ำและอาหารไม่เพียงพอ ก็เลยต้องการที่จะย้ายช้างกลับบ้านค่ะ หลังจากสิ้นสุดทางรถเราก็เดินเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ และเราก็ได้เจอกับพลายทองคำ อายุประมาณ สามสิบห้า ปีค่ะ อยู่ในช่วงตกมัน มีน้ำมันไหลออกจากขมับทั้งสองข้าง ทุกคนเล่าว่าพลายทองคำเป็นช้างที่ใจดี แม้ในช่วงที่ตกมัน แต่เมื่อเจ้าของเสียชีวิตไป ก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ค่ะ หมอยืนประเมินน้ำหนักช้าง และประเมินความสมบูรณ์ของช้าง เพื่อให้คำนวณยาซึมได้ถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งดูจากสภาพร่างกายก็ยังมีความคึกคะนอง และไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ค่ะ หมอและพี่ควานนั่งประชุมแผนการควบคุม และเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเข้าควบคุมช้าง เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเตรียมยาซึมกันเลยค่ะ โดยหมอจะบรรจุยาซึมลงไปในลูกดอกนี้นะคะ เราจะต้องคำนวณให้ถูกต้องและแม่นยำ ถ้าน้อยเกินไปช้างก็อาจจะไม่ซึม แต่ถ้ามากเกินไปช้างก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ โดยในเข็มแรกหมอจะใส่ปริมาณยาที่เยอะสักหน่อย เพราะช้างน่าจะน้ำหนักเกือบสี่ตัน โดยยาที่ใช้จะมีความเข้มข้นสูง เพราะฉะนั้นจะโดนคนไม่ได้เด็ดขาดค่ะ หมอจะให้พี่ๆควานอยู่ด้านหลัง ไม่ให้อยู่ในรัศมีของปืนเลยนะคะ และต้องหาจุดยิงที่โล่ง เพราะไม่งั้นอาจจะยิงโดนกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ได้ค่ะ
นี่ได้ไหมคะไปกิ่งไม้ไปอีกแต่ว่ะ
อันปากปากป้าลบปากป้าลบตี
เข็มแรกเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ลูกดอกปักตรงตำแหน่งก้นของช้างแล้วนะคะ ช้างมีอาการตกใจแล้วก็ย่อตัวลงเล็กน้อยค่ะ
รอประมาณสามสิบนาทีนะคะ ว่ายาจะออกฤทธิ์
เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาที ช้างมีอาการซึมลงอย่างชัดเจนค่ะ ลึงเริ่มหย่อนตัวลง แต่งวงและหูยังขยับตัวได้ดี หมอก็เลยรอต่อไปอีกสักหน่อยค่ะ จนเมื่อเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง ทีมงานก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ช้างได้ ซึ่งหมอก็มองแล้วว่าถ้าเข้าไปควบคุมตอนนี้อาจจะอันตรายทั้งคนและช้างค่ะ หมอเลยตัดสินใจซ้ำลูกดอกยาซึมเข็มที่สอง ซึ่งเข็มที่สองบอกเลยว่าค่อนข้างเสี่ยงมากค่ะ เพราะว่าการซ้ำยาอาจจะทำให้ช้างได้รับยามากเกินไป แต่หมอก็เลือกที่จะยิงดอกที่สอง เพราะว่าการเสี่ยงเข้าไปควบคุมตอนนี้อาจจะเป็นอันตรายทั้งช้างและคนค่ะ
เรียกไปตามต้นไม้ก็ได้
ดอกที่สองปักก้นด้านขวา รอบนี้ช้างไม่ค่อยสะดุ้งค่ะ เพราะว่าอยู่ในอาการซึมระดับหนึ่งแล้ว และหลังจากผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาที ช้างมีอาการซึมลงอย่างชัดเจนค่ะ ลึงหรือว่าองคชาตหย่อนลงมาก หูและงวงเริ่มไม่สะบัด หมอและพี่ควาญเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด จนเมื่อหมอมั่นใจว่าช้างซึมดีแล้ว หมอเลยให้พี่ควาญเข้าไปลองออกคำสั่ง เพื่อทดสอบว่าช้างยอมให้เราเข้าใกล้หรือไม่
ได้ ไปไปไป ได้
สังเกตเห็นว่าช้างไม่ได้พุ่งมาทำร้ายพี่ควาญแล้วนะคะ หมอก็เลยให้ทีมงานเข้าไปเปลี่ยนอุปกรณ์ผูกมัดค่ะ เพื่อที่จะเตรียมเคลื่อนย้ายช้าง ขอไม่ดราม่าเรื่องการใช้หอกนะคะ เพราะเป็นการควบคุมช้างตกมันค่ะ ดูสภาพลูกดอกยาซึมของหมอที่ดึงออกมาจากก้นช้างนะคะ เข็มงอไปหนึ่งดอก น่าจะเกิดจากช้างพยายามใช้หางสะบัด ก็เลยทำให้เข็มงอแบบนี้ค่ะ
นี่นี่แต่ว่างก้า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  มาด่าดู
เมื่อพี่ๆควานเปลี่ยนอุปกรณ์ผูกมัดจนแน่นหนาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาช้างเดินมายังจุดที่รถรอรับอยู่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควร เพราะถึงแม้จะให้ยาซึมไปสองดอกแล้ว แต่ช้างก็ยังมีอาการคึกคะนองอยู่บ้าง ตอนนี้รถก็เข้าจอดเพื่อรอรับช้างกลับบ้านแล้วค่ะ พี่ควานก็พยายามพาช้างให้ขึ้นรถนะคะ ซึ่งกว่าจะพาขึ้นรถได้ ทุกคนก็เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าช้างซึมและช้างเดินไหวได้ยังไง ยังเดินไหวอยู่นะคะ เพราะว่าเขาแค่ซึม พฤติกรรมของเขาก็จะช้าลงค่ะ ทำให้เขาทำอันตรายกับเราได้ยากขึ้น แต่มันจะยากตรงที่ว่าจะวางยาซึมช้างยังไง ให้ช้างซึมลงแต่ยังเดินไหวอยู่ เพราะถ้าซึมมากไปเขาก็เดินไม่ไหวเหมือนกันค่ะ การควบคุมช้างตกมันนั้นนะคะ เราต้องใช้ทีมงานเยอะมากๆเลยค่ะ และทุกคนต้องไม่ทิ้งกันต้องไว้ใจกัน ถึงจะทำงานกันได้ค่ะ รถออกเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็มาถึงหลักมัดช้างแห่งใหม่ ซึ่งพอช้างถึงแล้วนะคะ หมอก็จะต้องรีบเตรียมพวกยาแก้ฤทธิ์ยาซึม พวกยากันช็อกไว้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ ซึ่งในระหว่างนั้นนะคะ พี่ควานก็รีบนำช้างลงมาจากรถอย่างระมัดระวังค่ะ และต้องมีพี่ควานคนหนึ่งที่ช้างไว้ใจมากสุดอยู่บนคอ เพราะจะทำให้ช้างอุ่นใจและสามารถควบคุมช้างได้ดีกว่าค่ะ โดยช้างก็ลงมาจากรถอย่างปลอดภัยนะคะ ทุกคนช่วยกันเปลี่ยนอุปกรณ์ผูกมัดบริเวณขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะ เพื่อให้ช้างเดินได้สะดวกขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นค่ะ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ของเรานะคะ ก็คือเวลาล่วงเลยมาถึงค่ำค่ะ ก็เลยทำให้ทุกอย่างยากไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมยา ที่ตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ต้องใช้ไฟฉายส่องอย่างเดียว ก่อนที่จะเดินไปหลักนะคะ หมอก็จะฉีดยาแก้ฤทธิ์ยาซึมให้ก่อนค่ะ โดยจะฉีดบริเวณก้นนะคะ เพราะว่าถ้าฉีดบริเวณข้างหน้าช้างเนี่ย ก็อาจจะเสี่ยงอันตรายเกินไปค่ะ ช้างอาจจะใช้งวงหรือว่างาทำร้ายหมอได้ เพราะฉะนั้นบริเวณก้นก็จะเป็นบริเวณที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
ที่ตาพุ่ม
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยว
มือไม่ได้ดี
หลังจากที่ฉีดยาแก้ฤทธิ์ยาซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาช้างเดินกลับไปยังหลักมัดค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ เป็นบริเวณที่มีน้ำและอาหารเพียงพอ ให้พลายทองคำใช้ชีวิตอยู่ได้ ในช่วงที่ยังตกมันนี้ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ หมอก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติเจ้าของช้าง ที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไป เมื่อหมอรู้ข่าวก็รู้สึกเอ็นดูช้างมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเคยไว้ใจเจ้าของคนนี้มากๆ ไม่เคยดื้อไม่เคยซนเลย แต่วันนี้ไม่มีเจ้าของคนเดิมอยู่แล้ว เขาก็อาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจใคร รู้สึกไม่ปลอดภัย เลยไม่ยอมให้ใครเข้าควบคุมได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ หมอก็เลยต้องได้มาใช้ยาซึมในการช่วย เพื่อพาพลายทองคำกลับบ้านนั่นเองค่ะ และนี่ก็ถึงหลักมัดที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หมอก็อยากให้ทองคำมีความสุขกับบ้านใหม่นะ ซึ่งก่อนกลับนะคะ หมอก็ให้ช้างกินยาขับลมค่ะ เพราะการวางยาซึมช้าง จะเสี่ยงต่อภาวะท้องอืดมากๆ อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นหมอจะไม่มองข้ามเรื่องนี้ค่ะ กินยาขับลมติดกันไปเลยสองวัน ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ปลอดภัยทั้งคนและช้างค่ะ อีกหนึ่งภารกิจที่นอกเหนือจากการรักษา นั่นก็คือการควบคุมช้างตกมันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ